อุ้ยท่านผู้ชมครับเห็ดครับมาดูครับท่านผู้ชมครับมาดูเห็ดครับ เห็ดฟางนะครับ อันนี้คือธรรมชาตินะครับ มาดูครับโอ้นี่ครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ฮะเป็นชุดเลยนะครับ โอ้ดูหลายดอกเลยครับ นี่ฮะฝั่งนี้ก็มีนะ ฝั่งนี้เก็บไปแล้วครับ อันนี้เกิดเองธรรมชาตินะครับ เป็น อ่าเปลือกดินนะครับ เปลือกดินนะครับ เราเอามากองไว้นะครับ มันก็จะได้เห็ดกินนะครับ พามาดูครับ โอ้นี่ฮะโผล่ไหมครับ หนูครับ เก็บกินไปเลยครับนู่นนี่นี่เต็มเลยครับ เต็มเลยนะครับ นี่ครับเห็ดนะครับ อันนี้เก็บไปแล้วนะครับ ดูครับ เต็มนะครับ นี่ฮะดำๆนะครับ อันนี้ธรรมชาตินะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรครับกองไว้เฉยนะครับ กินจน หลายโลแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาดูครับฝั่งนี้ก็มีนี่นี่นี่ครับ เห็ด นี่ครับ เก็บได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เต็มเลยนู่นนู่น กำลังโผล่ไหมครับ อันนี้ดอกใหญ่นะครับ นี่ฮะอันนี้ดอกใหญ่นะครับ นี่ครับเห็ดฟางธรรมชาติเลยครับ ผม ไม่ต้องไปเพาะไม่ต้องไปอะไรครับ เราซื้อกากมันมานะครับ กากมัน ก็คือเปลือกดินนั่นแหละครับ ผม เอามาผสมแกลบดำแล้วก็มาตากไว้อย่างนี้นะครับ ถึงเวลาที่เหมาะสม มันก็จะเกิดเองธรรมชาตินะครับ อันนี้เปลือกดินเรามา อ่าไว้ขายผสมไว้ขายนะครับเป็นดินปลูกครับ ผม แล้วก็มากองไว้นะครับ มันก็จะเกิดเห็ดอย่างที่เห็นเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ได้กินเห็ดแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องเพาะไม่ต้องไปเร่งนะครับ นี่ฮะอันนี้อันนี้ อันนี้คือเรามีดมาตัดนะครับ ค่อยๆตัดเอานะครับ คือเราจะปล่อยให้ดอกบานแล้วก็ตัดเอาไปแกงนะครับนี่ฮะ อันนี้ยังเหลือเก็บไว้ก่อนนะครับ ค่อยๆเก็บกินไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ข้างๆนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นปกคลุมนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ แบบนี้เลยครับธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเป็นการที่เราเพาะเราต้องคลุมพลาสติกนะครับ เพื่ออ่า เลียนแบบธรรมชาตินะครับ แต่ตอนนี้คือมันสภาพแวดล้อมมันเหมาะนะครับ มันก็จะเกิดเองนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็เก็บไปได้หลายโลแล้วครับท่านผู้ชมครับ เก็บไปได้หลายโลแล้ว นะครับช่วงนี้เห็ดแพงนะครับ นี่ฮะ เห็ดแบบอยู่กลางแจ้งครับ ผ่านทั้งฝนผ่านทั้งแดดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็จะ อ่า ประมาณพรุ่งนี้ก็ ดอกบานนะครับตอนนี้ฮะนี่เราจะเก็บก็เก็บดอกใหญ่นี้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้เริ่มแตกเลยครับ มันก็จะพร้อมบานนะครับ ส่วนตอนนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวบ่ายๆดอกก็จะบานนะครับ เราจะเก็บตอนที่ดอกบาน นะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ อันนี้ก็กำลังจะบานนะครับ นี่ฮะ เนี่ยชอบแต่กอนี้นะครับ ตอนนี้เยอะมากนะครับ ดูฮะ เยอะมากเลยครับผม เนี่ยเต็มเลย อันนี้ก็กำลังจะโผล่นะครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมครับ ใครเห็นก็ฮอลนะครับฮอลโอ้เห็ดเฟืองนะครับ ธรรมชาติ สร้างขึ้นมานะครับ ผม เหมือนอยู่บนเขานะครับ อันนี้ก็จำลองเหมือนเป็นภูเขานะครับ เป็นชั้นนะครับ อ่านี่มันก็จะเกิดนะครับ เป็นชั้นเลยนะครับ ผม นี่ฮะ ไม่ต้องไปคลุมไม่ต้องไปอะไร ไม่ต้องใส่เชื้อเห็ดไม่ต้องไปอะไรนะครับ มันอยู่ธรรมชาติเลยครับผม โอเคครับก็นำมา ให้ดูเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ